สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้กำลังติดตาม ช่อง YouTube บอย NONGBUA ครับ อันนี้มื้อนี้ผ้ามาเบื้องเนื้อครับ อย่าด่ามาเด้อพี่น้อง เนื้อเขาจะขายอันให้โล่งเชือดอยู่แล้วล่ะครับงัวตัวนี้เขาจะขายให้โล่งเชือด แต่พอดีว่าทีมงานสวนไทเฮาเนาะมันเป็นวันศุกร์ครับ ก็เลยว่าเอาขันวันศุกร์กะ มันมีเวลาเฮ็ดจังซี่นะครับ มีเวลาเฮ็ดกะ คือบ่ขอซื้อเขาลดนะบ่ต้องไปลงเชือดนะคือจังไดมันสิตายอยู่แล้วงัวตัวนี้ครับเขาจะขายอยู่แล้วล่ะ เขาก็จะเอาไปเชือดไปหยังเฮ็ดเป็นเนื้อมาขายคนไทยเก่าหั่นล่ะ แล้วก็อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ขายเองเนาะครับเนาะ แม่นบ่ไอ้หนึ่ง
บ่
เขาก็ขายให้เขาครับให้ฟาร์มเพิ่นเขาขายให้
ไปนี่
<laughs>
คั่วครับคั่ว
เฮามีหน้าที่คั่วสิครับกะบ่อยากให้พี่น้องด่ามาว่าเอาขางัวขาหยังกินเขาบ่ว่าบอกก็คือเฮาบ่ได้คือจังไดมันสิไปลงเชือดอยู่แล้วครับ
ตัวหลดก็มูมันตีมันเอาผลแนวหน่อย
มันไปลงขายอยู่แล้ว ก็พอดีครับจังหวะคนไทยเป็นวันหยุดครับ ก็เลยขอเขาซื้อเขา นะครับ เขาซื้อเขาก็มาชำแหละเองถ้าเฮาชำแหละเองเขาก็ขามาขาให้นะครับเรียบร้อยแล้ว
ข้าวเราอะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายครับนี่ครับก็มาแบ่งพูดแบ่งหยังกัน
มือสมัครเล่นนั่นใช่หรอครับ
มือสมัครเรียนเด้อ ครับ นี่ครับก็สิแบ่งเป็นเนื้อไปหยังเป็นพูดให้กันแบ่งพูดก็ดีก็ซื้อเนาะพี่เนาะ ดีก็ไปซื้อรถช็อปเขาเป็นมันแพงครับซื้อมันซื้อรถช็อปดอกซื้อน้ำร้านค้าทั่วไปนะครับ เอาสมมตินี่ครับพี่เอปาดอยู่นี่เนื้ออยู่ตรงนี้ บ่ต่ำกว่า300-400ครับ ครับนี่บ่ต่ำกว่า300-400แน่นอนครับแพงแต่เขาซื้อกันนี่ครับแบ่งพูดกันอาจจะได้พูดละร้อย พูดละร้อยก็ได้ดูครับเต็มกระสอบหนึงครับ ทึ่งกระดูกทึ่งเนื้อทึ่งตับทึ่งอิหยังไปเฮ็ดไม่ได้เฮ็ดกินครับ นั่นก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของพี่น้องแรงงานไทยไปเฮา
หลายเดือนนะครับ
ทำหลายเดือนอยู่ โลบ่พอโลซ้ำเนาะครับไปซื้ออยู่ช็อปเนาะ100 70 80จังซี่ ครับแต่อันนั้นเป็นเนื้องัวแดงนะครับก็เว้าสู่กันฟังกันซื่อนะครับอันนี้เนื้อนมกะบ่ต่างกันนะครับ กินกับบ่ต่างกันดอก ครับ นี่แล้วกำลังเฮ็ดส่วนข้างหลังก็บ่อยากถ่ายพี่น้องเห็นนะครับเพิ่นกำลังชำแหละทำหยังกันอยู่ก็ให้เบิ่งส่วนทั้งเป็นเนื้อก่อน เดี๋ยวพอเพิ่นแบ่งพูดจังใดก็จังมาเบิ่งวิธีแบ่งพูดครับนี่แหละครับวิถีชีวิตของพี่น้อง ในอิสราเอลเฮา ไว้ปาดยังกันไปครับเดี๋ยวพ่อ ชำแหละแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับ ท่านนี้เห็นหยังเนาะครับนี่
ซอยก้อยลาบครับ
ปล่อยลาบให้ทีมงานเพิ่นเด้ ทีมงานเพิ่นก็ ว่าอยู่ข้างหลังหมดแล้วครับกำลังคั่วกันอยู่คั่วเนื้อ นี่ก็สิก้อย
เส้นสันครับเส้นสัน
ผมกับผมสิไป3 ทุ่มเลยนะ
มันเขาว่ามีดไหม
เมื่อฝน ท่านได้ทำงานเนี่ย
ฝนมีดกับฝนอยู่ครับ ใช่บาทเป็นคนเฮ็ดลาบครับ คนซอย
ลงอันนี้ก่อนนะเนาะ
ไปสิเป็นคนคั่วพวกคนนั้น
น้ำบ่
เฮ็ดอันนั้น
แข็งลงในนี่ไหม
ปานนี่บ่ลูกพี่
บาดจังไหนอยู่นี่ กินน้ำกิน
โอ้น้ำแข็ง
เดี๋ยวน้ำแข็งใส่นี่นี่
โอ้มีน้ำซุปบ่ล่ะ
ไปนี่แล้วได้เจ้า
น้ำแข็งก็ได้ใส่เครื่องดื่ม นี่ครับก็เป็นเนื้อเป็นตับเป็นหยังไป อันนี้กับแผนกครับแผนกฝนอย่างเดียว
อยากฝนเย็น
นี่กับพวกเขาสิ
เดี๋ยวพวกเขา เอาพี่แล้วละ
แมวก็ร้ายเพราะแมวครับพี่น้อง คุณนะ
เอายังหมด
ส่วนทั้งนี้ก็ทั้งปิ้งทั้งย่างไปน้ำครับ ย่างอันนี้ก็ต้มใส่ครับทั้งนั้น นี่ครับกำลังช่ำแหละช่ำยังกันแล้ว
เอาได้เลยล่ะครับ
เดือนได้มาบ่รู้
<laughs>
งานไปงานมา
เราจะเตือนดิ นี่ครับกำลังแบ่งพูดกำลังเอาเนื้อมันออกมากล่องมาก่อนครับรวมๆกันก่อนให้แบ่งพูดครับตอนนี้ก็รอๆเบิ่งบรรยากาศพี่น้องไทยงานคนไทยเฮาเฮ็ด จัดการเนื้อจัดอย่างมาก่อนครับ เนาะ นะครับย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวห้องให้ครับ
เอาก็ได้ซอย
ครับอันนี้แผนกเดินครับเนี่ย
อันนั้นอย่างนี้อย่าง
ว่าสิลาบว่าดันเนี่ย
อันนี้หมักย่าง
นี่ครับซึ่งมีย่างสุกแล้วครับ
หมักย่าง เอาซอยก็ได้
ใช่ป่ะ
ซอยต้น
นี่ก็สิย่างบ่เนี่ย
ครับย่าง
เดี๋ยวนะ
ครับ
อะไรก็ได้ลาบก่อนก็ได้
เอาสิมันนุ่มนั่นยังไงนั่น
อย่าได้ห้องให้
เดี๋ยวได้ห้องให้
กินเบิดก้อน
อันไหน
ได้ทานอีกตอน
คัก
ตัดกับพวกเขา
เอาไปที่นี่ครับหลังจากเรียบร้อยแล้วก็สิแบ่งพูดแบ่งหยังกันครับนี่ซับกระดูกก็ยังออกแล้ว
ตัวหน่อยมันมีตัวหน่อย3 ตัว
18พูดนะครับเนาะ
เอาง่ายเอาง่าย
เอาครับนี่ กำลังจิตปลาหนิงกำลังจัดการ นี่แหละครับแมวกับมาแมว
เฮ้ยบ่มันย้อนให้ได้น่ะ
<laughs> คิดว่าโยนให้แมวบ่ ปลาหนิงกับปลาสมสิจัดการครับ ก็ถือว่าโอเคแต่ไงอยู่ครับพูดไงอยู่
ต้องทุบเลย
ไปครับ
ต้นของสมเอามาเอา
โอ้ยคักเลย นะครับ กำลังแบ่งสรรปันส่วนกันครับ
มาบอกไปเอาใจมองได้เอา
นี่ครับใครไปซื้อยูช็อปอยู่ประมาณนี้ประมาณ50-60 เช็คนะครับก้อนน้อยๆนี่ ไม่กลางอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย นี่ครับเบิ่งครับพูดละร้อยสิง่ายไปไหนครับแบ่งกันพูดละร้อยครับตอนนี้
26แม่คันว่า18กับว่าเนี่ยพ่อ
กำลังซอยกันครับกำลังจะแบ่งจัดสรรปันส่วนกัน ยังบ่ท่านนี่ครับนี่เป็นซอยจะเข้าก่อนค่อยติดตามเบิ่งกันไหมครับ นี่ครับแบ่งมาแล้ว เอาเบิ่งน้ำกันครับ100นี่โอ้ ว่าได้หน่อยได้ครับนี่
เอาคือมีตำหนินึงลูกพี่ขาดพูดนึงนี่
ตัวนึงบ่
ต้องปาดกันครับ ว้ายแมวนี่ครับก้อนนี้น้อยๆนี่ครับอยู่ทั้งช็อปนี่60เช็ค70เช็คพอดีครับก้อนนี่ อันนี้ก็คุ้มค่ากันครับก็เข้าซื้อ เป็นทั้งรถช็อปยังสี่กับที่แบ่งกันได้ง่าย ได้หลายครับ
คุ้มอยู่แล้ว
คุ้มค่าเลยล่ะครับ
น้ำบอกไปยีเจ้า
หลายพร้อม
งัว1,500แบ่ง18พูดครับอีก300กับให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังไปครับซื้อเครื่องดื่มพวกหยังแบ่งกันกินครับ
ไปแก่
ธรรมดาครับ นี่ครับ กำลังเฮ็ดแบ่งกันไป นับพูดครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ18พูด ซ้ำที่มองเห็นกัน ถือว่าเกิน ราคาแล้วล่ะครับ
เอาไป
เดี๋ยวพ่วงเอาไป ย่างนี่เฮา
เรื่องตับเรื่องหยังมันครับ นี่ครับ
เราจะบอกเลยกับพ่อมัน
เอาเห็นว่าสีล่างนี่เลยเหรอครับ
ใจเย็นใจเย็น
ปิ้นเลยบ่
ก็รู้แล้ว ท่านให้ลายให้เราเลี้ยง
นี่ครับเริ่มแบ่งเริ่มหยังกันแล้วครับ แม่ครับนี่เห็นบ่100ครับโอ้ยปวดบักไงเลย
ขายของขึ้นเงิน5 บาทแนว
นี่แหละเรียกว่าพูดใหญ่ครับ
แล้วไงครับ
<laughs>
ว่าแล้วครับ
แต่ว่าทำเบิร์ดเดย์นะ
ช่วงสีแล้วเต็มสอบพอดี
ค่าเบี้ยมันกัน
18บ่ครับ
18ครับ18
เรื่องตรงนี้
อันนี้ใช่แล้ว อันนี้ใช้ตอนเดียวเนี่ยนี่ครับปลูกสองตอน
สองแยกเอาไว้ตั้งหากเลยแยกออกไป
ก็ได้กินว่าจังม่วงหรือบ่บาทบ่แม่นก็ไปไล่ง่วยเขาหรอบ่38 40นี่ครับว่าจะให้พี่น้องเบิ่งให้จนจบพูดครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้จบครับเพราะว่ามันจังไงล่ะครับผมจะนำไปเขางาน นะครับเขางานไปไล่ง่วยอยู่ในฟาร์มอยู่ ส่วนผู้ย่างนี่ก็เอามาสั่นครับย่างอย่างเดียวเลย แผนกเดือนนะครับนี่ ควนกรุ๊ปเทียบ
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นี่ครับเนื้อที่ย่างสู้กันกิน ผมครับได้ขยับแล้วป่ะนี่มันพูดไงครับ
โอ้ได้กระดูกข้างคุณก็จะได้
โอ้ครับ ได้เจ้าของเคียงเนื้อจากหนองบัวมาเองครับ นี่ครับท่านแบงค์นะครับพวกนี้
คุยกัน
<laughs> พวกนี้บ่ท่านแบงค์ครับนี่ยังบ่ท่านแบงค์ส่วนทั้งคุณเป็นพูดแล้วครับคิดได้รถครับคุณยังเหลือหลายยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ
ยกขึ้นไปไม่ให้ออกมารับ
นี่ให้เป็นพูดเอานะ
เอาครับกะสุดท้ายแล้วครับสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกกะสิได้ไปเขาในฟาร์ม เอาท่านนี่มาใส่ของหวานล่ะครับ <laughs> มะม่วง ผู้เฒ่าเพิ่นยำมันนั่นบ่ได้ <laughs> ยำเนื้อบ่ได้
บ้านเบิ่งอีหลีเลยเบิ่งอีหลีเลย
กินบักม่วงสุกแล้ว
ซุปเหนียนเมาเรารักมองมันกันได้เนี่ย
<laughs> นี่ครับ แรงแปงพูดกันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจังได้ก็จะไว้แค่นี้แหละครับเจอผ้า ให้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดถ่าอยู่นี่เจ้าของจะไปเขาทำงานในฟาร์มก่อนครับ จังได๋เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ